อย่าโทษผมนะฮะ
อาชีพ
มาครับ
แต่ถ้า
มุนเยสฮะมุนเยสเมืองไทยไปแล้วครับ
ตำรวจแพ้ตลกนะครับกูคิดแม้กระทั่งน้ำแข็งเป็นก้อนนะครับไม่ได้คิดเป็นกระติกนะฮะ
โอ้โห
นั่นแหละมันจะได้สนุกอ่า
เริ่มแล้ว
นี่เอาละครับมากระรอกเชิญยิ้มครับ
เริ่มแล้วพนาลูกออกมาออกมาระหว่างทีม
พวกเรานะฮะเป็น อ่าหนึ่งในสมาชิกของสมาคมตลกทั้งหมดนะครับหกร้อยกว่าชีวิตนะฮะที่เราคัดสรรในการ
อ๋ออันนี้เป็นตำรวจสภสองพี่น้องนะครับผมนะฮะสุพรรณบุรีนะครับ
ผ่านการคัดกรองทางทักษะเบสิก การเล่นฟุตบอลนะครับของสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยโดยมีคุณไฟทองเชิญยิ้มนะที่เป็นลูกยาวเปิดคอออกมาให้เจ้าที่ตำรวจจับคอ ไม่ทันครับลูกนี้ออกด้านข้างเป็นลูกทุ่มของตลกครับลูกตั้มคอมเมเดี้ยนออกมาที่คิงก่อนบ่าย คิงก่อนบ่ายเปิดมาที่สองจุดขึ้นครับเบสิกค่อนข้างสุดยอดยิงลูกนี้ไม่ผ่าน ผู้กำกับละครนะครับและก็สวิตชิ่งจากรายการจุฬาครับคุณต้นครับเปิดบอลง่ายๆมาครับคุณคิงคุณคิงเปลี่ยนแกนออกมาที่กระรอกเอาละครับกระรอกมามองมาที่คุณบอลไม่ได้ที่โตเตคืนมาใหม่ค่อยๆตั้งเกมกันนะครับคู่แรกสองประตูต่อสองครับเอาละคุณบอลมีเวลาวิ่งทันไหมครับแล้วยาวเข้าแล้วครับโอ้ย เอาโดนใบเหลืองครับคุณบอลโอ้ยเสียใจเสียใจ
อ้าวพี่บอลโดนใบเหลืองฮะ
เป็นกระเลงเป็นบ้า
บอลโดนใบเหลืองครับหน้าตาดีเกินไปครับ
เป็นถูกลงไป นะครับเอามาใหม่หมายเลขหก
กรรมการให้ใบเหลืองฮะหน้าตาดีเกินไป
เปิดมาใหม่หนุนยาวไปคุณยิงไม่ทันกระรอกยังทันได้บอลอยู่กระรอกนั่งเลยเปิดมาที่โตเตโตเตบอลผ่านผ่านนิดนึงออกมาที่ สารวัตรกู้สารวัตรอุ่นไม่ผ่านนะฮะยังคลุกคลิกกันอยู่เพื่อวันนี้ในการไม่เปิดลูกนี้ไม่รู้กันนะครับออกด้านข้าง เป็นลูกทุ่มของทางด้านเจ้าที่ตำรวจ เปิดเกมมาใหม่เอาละครับมาตั้งมาใหม่ครับสภสองพี่น้องคุณบอลยังวิ่งได้อยู่นะครับ เล่นคอนเสิร์ตทุกคืนครับ จ็อกเกอร์แฟมิลี่ นะครับเปิดมาใหม่ที่กระรอกดึงกำลังตั้งเกมใหม่ครับสองมองด้านด้านถัดไปจำเนียงรุ่นมองมองหาเพื่อนยังไม่ได้ครับ ที่กระรอกเปิดบอลขึ้นมาใหม่ บอลยังไม่ถึงแดนหน้า เปิดยาวมาก็ไม่แม่นอีกครับจะให้คุณหลุยชวนชื่น อืมตอนนี้ สูสีครับ ครึ่งละยี่สิบห้านาที สาม quarter ด้วยกันทันไหมครับไม่ทันลูกนี้ก็เป็นลูกออกด้านข้างของทางด้าน สมาคมศิลปินตลกครับโตเต๋เอาละครับโตเต๋ยังดึงบอลอยู่ได้ความใหญ่ฝังมากระรอกกระรอกออกมาที่คุณตอง ตองโดกบอลขึ้นมาใหม่มองหาเพื่อนเปิดยาวมาเอาแล้วครับหลุดไปแล้วครับคุณหลุยตอนนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วครับคุณโล
เขากำลังชอบเต้นต่อเต้นต่ออ่ะ
เอาละครับเปิดบอลเร็วครับสพสองพี่น้องครับชุดอาวุโสครับเปิดตายเส้นขึ้นมา ไปติดคุณคิงตอนบ่ายนะ โอ้ถือว่าสูสีครับคู่นี้ สมาคมศิลปินตลกนะครับ
สุดยอดมากครับขอบคุณครับให้กำลังใจพี่บอลหน่อยฮะฟุตบอลการกุศลนะครับผม
ก็หลายๆทีมนะครับอยู่กับหลายๆทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมของคุณกุ้งสุธิราชอาบอลลึกออกมาที่เอาละครับมองแล้วคุณบอลลูกนี้มีโอกาสลูกเดียวจากบอลดีครับซ้ายขวามองหาเพื่อนให้ยังไม่ให้ยังไม่ให้แล้วมองหลอกด้วยแต่แป๊กครับ โอ้โหครับ
อันนี้เอา
ไปยังเนียนครับ
อันนี้เอาฮาครับ
โอ้
เอาฮาใช่ไหมเนี่ย
เอาละครับคุณอูมองลูกบอลลึกไปที่ผู้รักษาประตู มองหาเพื่อนไม่เล่นเร็วครับออกมาที่กระรอก กระรอกต่อต้นออกมาที่ตอง โตเตโอ้โหจับบอลลูกนี้ ยังได้อยู่บางบอล
มีแต่ใบกระท่อมจ้ะ
จะให้คุณบอลก็ลึกออกไป อืมอาจจะ วอร์มไม่ถึงหรือเปล่าครับ
คุณจะไม่จับ
ยังล็อกกันได้ เอาละครับลุกขึ้นมาลูกนี้น่ากลัวครับแม่เจ้าที่ตำรวจ
มาทุกคนนะอย่าเพิ่งไปไหนครับผม
จับบอลลูกนี้ลึกออกไป
สองพี่น้องครับผมสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับฟุตบอลการกุศลครับ อ่ะศิลปินตลกกับ
ต้องตั้งเกมกันใหม่ครับ
อ่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มองหาเพื่อนใหม่
อาวุโสของสภสองพี่น้องครับ
ยิงก่อนใหม่ เปิดยังล็อกได้อยู่ให้คุณบอลล็อกครับล็อกให้คุณรับสันลูกนี้พาพาลงไปเยอะครับโตเตมองซ้ายว่างขวาว่างเลือกทางไหนเลือกซ้ายเลือกซ้ายคุณลุยยิงลูกนี้ โอ้ออกบอลที่คุณบอลเอาบอลลงพื้นได้ ลูกลงดีเหลือเกินครับคุณบอลดึงออกมาหนึ่งจังหวะเอาละครับคุณหลุยมีเวลาขวาต้องเข้าซ้ายก่อนครับถอยคืนมาที่คิงคิงล็อกเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟทันไม่ทันอีกครับโอ้ บอลไหลลงมาเอาละครับตำรวจมีพื้นที่แล้วปัดลูกนี้สวยครับติดเซฟเอาละครับโต้กลับเลยครับ ไม่ต้องกลัวหมดนะครับไม่เอาให้สนุกครับเล่นให้สนุกตองเอาแล้วครับตองลุยแล้วมองหาเพื่อนคุณชัดชัย
อ่ะฮะ
ชัดชัยจำเนียนกุลเปิดตรงซ้ายลูกนี้บอลเอาละครับ โอ้โหคาดโทษครับคุณเสียครับโดนใบเหลืองครับ โดนใบเหลืองนอกสนามครับห้ามเข้าร้านกูด้วยครับ ยิงไกลทันทีนะเอาแล้วครับ ยัง โอ้โห
เนี่ยหมายเลขสิบเก้าครับ
เก๋เก๋
ทุกคนครับ
ขอน้ำคนหนึ่งดิ เปลี่ยนใครครับเปลี่ยนใคร
เปลี่ยนฮะเดี๋ยวพี่บอลพักนะครับพี่บอลพี่บอล
อ๋อ ยินดีต้อนรับท่านสองครับ เอกว่าที่พบกับอีกสองปีข้างหน้าครับ มาแล้วครับนี่ครับคนเป็นนายคนต้องมาทีหลังครับผม
ไม่เหนื่อยฮะ <laughs> ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ฮะ
ดูลูกนี้แล้วยิงข้ามไปเยอะ มีบอลออกมาพักก่อนครับยังเหลืออีกหนึ่ง quarter นะครับ
กองหน้าผ้าเย็นเลยคุณเป้นะฮะอันนี้คือคุณเป้ นี่ ฝากติดตามด้วยนะ นะครับฝากติดตามพี่น้องสมาคมผมด้วยนะคุณเป้นะ ชื่อ TikTok อะไรพี่เป้
ปูเป้ล็อกข้าวปุ้นครับ
ฮะ
ปูเป้ล็อกข้าวปุ้นครับ
ปูเป้ร็อกข้าวปุ้นนะน่ารักมากน่ารักมากเลย ฝากด้วยนะครับเจ็ดร้อยกว่าคนขอบคุณมากนะที่เข้ามาดู คืนนี้เมืองกาญเจอกัน
ได้นะครับ
เมืองกาญบุรีเจอกันคืนนี้ครับ
โตเตะเอาบอลลงให้ มาที่คุณหลุยเอาละครับมีพื้นที่ครับกระรอกหาเพื่อนออกมาก็ไม่ตรงอีกครับ เก็บดีหมดครับกองหลังของเจ้าที่ตำรวจนะครับส่งบอลดีนะคุณครูเอาแล้วมีพื้นที่ล็อกเข้าซ้ายติดกระรอกกระรอกยังปล่อยบอล
ระวังหลังพี่
ไปออกด้านล่างครับ ตลกขอเปลี่ยนตัวครับ พี่หลุยออกมาพักผ่อนก่อนครับแล้วก็พี่กระรอกครับออกมาพักผ่อนแล้วก็ ปล่อยต่อตลกลูกใหม่ครับ คุณแป้งฝุ่นครับ เอาละครับแป้งฝุ่นนะฮะนี่ครับดูตรงบอลครับ
สองตัวได้ไป
พี่โดนนั่งพี่โดนไปไหนอะ
ใจยิงเลยก็ติดครับ
ออกมาละ นั่งก่อน พี่ชายผมศึกมาแล้วนะพี่ทิศผมมาแล้ว นะครับ ศึกมาแล้วนะพี่ทิศผม
ลูกตั้งคอมเมเดียนครับลูกตั้งมาจากเดิน ของน้องนาย เดินคอมเมเดียนนะครับเอาละครับยังติดดูบอลกันต่อน้องอาร์ตโฟเอสครับลูกชายของออสโฟเอส
เหนื่อยก็พอไม่อยากฝืน
ยังไม่ได้บอลครับ
ใช่ใช่ใช่เล่นเอาแค่เอา
มันไม่ได้ใช่
ยาวทีเดียว
เอาสนุกมาสีสันให้กับผมแค่นั้น
ต้องสกัดจังหวะออกไปนะฮะ คู่นี้นะครับจะเจอกันอีก
พี่หลุยก็มาด้วยวันนี้พี่หลุยไปเตะบอลด้วยทุกคน
หลังจากจบอีกคู่หนึ่งนะครับ
พี่หลุยมาด้วยนะนี่
ผู้ปกครอง
สวัสดีครับ
กับเจ้าที่ตำรวจ
พี่หลุยพี่ลอกนะครับ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะเตะสาม quarter ติดนะครับ
พี่หลุยพี่ลอก เนี่ยกลุ่มผมก็จะมีแค่นี้คนอื่นผมไม่ได้รวมนะ
ตลกจะได้พักหนึ่ง
มันเป็นพวกตลกเป็ดตลกไก่เลยผมไม่ค่อยนั่น
เอาละครับลูกตั้งไปก็ขึ้นไปที่ผู้รักษาประตู
นี่ก็มามีตีหลอดมีอะไรไอ้เสียเนี่ย
ดีนะที่มานั่งอยู่งี้ไม่งั้นเป็นตลกเป็นตลกไก่ไป
บอลสวยครับ ยังได้อยู่ไต่เต้นออกมา
พวกไอ้เสียอะไรเงี้ยผมไม่รวมไม่เอา
พื้นที่ไปเรื่อยติดครับ
เอาเก็บโทรศัพท์ก่อน
ยังได้บอลอยู่จ่ายสั้นครับลูกตั้มยังเอาบอลขึ้นมาไม่ได้เปิดลูกยาวขึ้นไปเอาละครับแป้งฝุ่นมีโอกาสแป้งฝุ่นจับบอลลงพื้นที่แล้วลูกนี้เต็มตะกอครับโอ้โห สุดยอดครับตรงนี้เอาบอลลงพื้น
สุดดากี้
อ้าวเข้าไปแล้ว แล้วล้มล้มล้ม
อ้าว
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากแป้งฝุ่นครับ ทำสกอร์แรกให้ตัวเองนะครับในวันนี้สวยงามครับลูกนี้จากการจ่ายคอสไกลของ น้องตั้มนะครับ
ผมออกมาพักผมแม่งตัวเดียวเลยเมื่อกี้
เลยครับหักผ่านออกไปเยอะครับ
ทุกคนผมแม่งตัวเดียวเลย
เป็นประตูต่อศูนย์ครับ quarter แรก
ได้บอลอยู่คนเดียวเลย
ไอสัตว์วิ่งอยู่คนเดียวเลยไอ้เหี้ย
วีหัวโปไปสองประตูต่อสอง
วิ่ง วิ่งไม่มีบอลไม่มีอะไรเลยวิ่ง
นะครับตอนนี้
วิ่งเหมือนคนม้าดีด
เสียไปสองประตูครับ
พี่หลุยจะช็อกแล้วเฮ้ยพี่หลุยแข็งแรงนะผมบอกให้เห็นห้าสิบกว่าเงี้ยเอาคุณวิ่งแข่งเขาปะล่ะ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วนะ
ผมยังผมยังอีกที่คือยังไม่ได้ ในการวิ่งเขาเลยนะ วิ่งแทงสนุกเตะบอล อ่าตีกอล์ฟ ขับรถทางไกล เอาเถอะคุณคุณไม่ได้กินพี่หลุยหรอกผมบอกให้
ทำไมไม่ได้กินพี่หลุยอ่ะ
เอ้า
เพราะคนเราไม่ใช่ไก่ย่าง เพราะคนเราไม่ใช่ไก่ย่างครับ
เอางี้ดีกว่าคิดดูแล้วกันเวียดนามว่าไกลไปแล้วเขาขับไปมาแล้วอะ
ขับผ่านออกลาวออกลาว ไปเข้าฮานอย